สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับมิวอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การไป work and travel แต่ว่าถ้าจะมาแชร์ประสบการณ์การทำงานทั้งหมดทุกตำแหน่งที่เคยทำมาตอนไป work นะก็คงจะไม่ได้เพราะว่าวันหนึ่งก็คงจะเล่าไม่จบ เพราะฉะนั้นวันนี้เลยเลือกมาหนึ่งตำแหน่งนั่นก็คือตำแหน่งของ housekeeping ที่จะมาแชร์ว่าการเป็น housekeeping เนี่ยมันจะต้องทำอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคำถามจากน้องฟิล์มคือฟิล์มวู ถ้าพี่อ่านชื่อผิดไป ก็ขอโทษด้วยนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยถามมาว่าอยากให้พี่มิวทำคลิปเกี่ยวกับงานที่เคยทำแล้วก็เรื่องที่พักอะไรแบบนี้อ่ะเออเมื่อน้องขอมาพี่ก็เลยแบบเออจัดให้แต่ว่าก็ขอทำในเรื่องของ housekeeping ก่อนละกัน แต่ก่อนอื่นพี่ขอไปหากาแฟกินก่อนเนาะแล้วจะรีบกลับมาทำให้ เอ๊ะ หรือจะไปด้วยกันไปปะไป
เราก็มาถึงร้านกาแฟแล้วไปเลยค่ะ
Hello
อืมหนูเอาลาเต้ร้อนค่ะ
ได้สิจ้า
ขอเป็นอาร์ตลาเต้ด้วยนะ
อุ้ยตายปวดใจ
ได้เท่าไหร่เท่านั้นนะ <laughs> รูปหัวใจก็ได้ ดอกกระดอกอ่ะได้ได้ได้เด้อเด้อ
เหมือนฟองมันไม่ได้อะแก
ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ยังเป็นดอกไม้ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูไปจ่ายตังค์ไม่เป็นไรหรอก นี่ก็เหมาะกับผู้หญิงหวานๆแบบมิวเห็นไหม <laughs> อะไรคะจำไม่ได้ปกติจำได้แต่ยิน
เย็น ใช่สิ
<laughs> แล้วค่ะ นี่ไงค่ะเราก็กินกาแฟแล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งแบบหลังจากกินกาแฟก็รู้สึกแบบกระปรี้กระเปร่ามาก พร้อมที่จะเล่าเรื่องว่าตอนนี้ energy แบบเต็มมาก จะบอกนิดนึงว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปเนี้ยจะ based on ประสบการณ์ของตัวเอง บางคนเนี่ยที่อาจจะทำงาน housekeeping เหมือนกัน หรือจะเป็น housekeeper เนี่ยเหมือนกัน แต่ประสบการณ์เนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไป ซึ่งถ้าใครที่มีประสบการณ์แตกต่างออกไป ก็อย่าลืมมาอ่าแชร์ในคอมเมนต์เนาะ เข้าเรื่องกันเลยละกัน Housekeeping Housekeeping
ซึ่งนั่นก็คืองาน housekeeping นั่นเอง เป็นการทำความสะอาดในโรงแรมคาสิโน ก็ทำความสะอาดวนไปค่ะ มันก็ไม่เหมือนเราทำความสะอาดในบ้านนะ เราจะมาคิดว่ามันจะมีแบบไม้กวาดที่โกยขยะอ่าไม้ถูพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะคือมันไม่มีไงเหตุผลที่เลือกงานเนี้ยเพราะว่าหนึ่งมันฟังดูแล้วเป็นงานที่น่าจะง่ายที่สุดในบรรดาแบบเด็กเสิร์ฟแคชเชียร์พนักงานต้อนรับ lifeguard อะไรอย่างเงี้ย คือมันฟังแล้วดูแบบเออ housekeeping เนี่ย น่าจะเป็นตำแหน่งที่ง่ายที่สุดสำหรับการทำงานที่โน่น ซึ่งจะบอกว่า มันไม่จริงค่ะ สอง งานเนี้ยมันเป็นงานที่อยู่ในแถบชนบท ก็จะไม่มีแบบแสงสีเสียง หรือเรียกได้ว่าเมืองที่ไปเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย เหมาะสำหรับเด็ก nerd nerd อย่างอย่างมิวในตอนนั้นเนี่ยสามมีเพื่อนหรือคนไทยที่ไปด้วยกันเนี่ยค่อนข้างเยอะ เราก็เลยคิดว่า เออ มันเหมาะสำหรับการเดินทางครั้งแรก อารมณ์แบบมีเพื่อนมันก็อุ่นใจมากกว่าไปคนเดียว ข้อที่สี่ที่เลือกงานนี้เพราะว่าค่าจ้างค่อนข้างดี มีสวัสดิการดี ก่อนอื่นก็อยากจะเออพูดให้เห็นภาพรวมคร่าวๆว่า housekeeping ตั้งแต่ตื่นจนถึงนอนเนี่ย เออเขาทำอะไรกันบ้าง คือพอผ่านช่วงของการ training ไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้อ่าตารางงานมาว่าทำกะไหน ทำวันไหนถึงวันไหน หยุดวันไหน หรืออะไรอย่างเงี้ยคร่าวๆ ซึ่งอยากจะแนะนำว่าถ้าเราทำ shift ตอนกลางคืนอะเออ มันจะสบายกว่ากลางวัน เพราะว่าคนไม่ได้check out แต่ว่ามันก็มีงานให้เราทำ คือสมมุติว่าเราเนี่ยได้กะเช้า เขาก็จะมีรถจากโรงแรมเออมารับที่พักเลย หน้าที่ของเราก็คือตื่นให้ทัน อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็รอรถขึ้นรถ ซึ่งจากที่พักเนี่ยมาสถานที่ทำงานเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที เมื่อเราถึงที่ทำงานปุ๊บ เราก็เอาของเนี่ยไปเก็บในล็อกเกอร์เขาก็จะมีล็อกเกอร์ส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ยให้ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะยังไม่ให้ตอกบัตรอ่าหน้าที่ของเราก็คือไปหาอะไรทำฆ่าเวลา การทำงานของโรงแรมคาสิโนที่ไปทำมาเนี่ย คือเขาจะมีห้องอาหารสำหรับพนักงาน เราก็เข้าไปทานอาหารเช้าก่อน ในนั้นเนี่ยมันก็จะมีอ่าคล้ายๆเป็นบุฟเฟ่ต์คือเราตักกินเท่าไหร่ก็ได้ ในตอนเช้าเนี่ยอาจจะมีน้อยหน่อย ถ้าเทียบกับในตอนกลางวัน แต่ถ้ากรณีที่แบบใครอยากจะกินนอกเหนือจากที่เขาเตรียมไว้ให้เนี่ย เราก็จะต้องเสียเพิ่ม สอง เหรียญ แล้วเราก็จะเข้าไปสั่งอาหาร คือเขาก็จะมีเชฟคอยทำให้เรา อ่า เดี๋ยวจะโชว์รูปอาหารสำหรับแบบที่ไม่ต้องเสียตังค์นะ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน นี่ อันนี้คืออาหารที่อ่าเป็นบุฟเฟ่สำหรับพนักงานที่สามารถตักกินเท่าไหร่ก็ได้ พอเรากินข้าวเสร็จใช่ไหมก็จะไปเข้าแถวแล้วก็ตอกบัตร ตอกบัตรเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะเข้าไปอยู่ในห้อง เอช อาร์ ซึ่งในห้อง เอช อาร์ เนี่ยมันก็จะมีการ orientation เบาๆ ก็คือเขาจะมาสรุปงานว่า เออเมื่อวานเนี่ยทำงานอะไรไปบ้าง มีข้อผิดพลาดตรงไหน ใครทำอะไรผิด คนเตรียมอุปกรณ์ในการทำความสะอาดตรงกระจกตรงนี้เพิ่มเติมหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอก จากนั้นเขาก็จะแจกตารางห้องที่เราต้องทำความสะอาดประจำวันจะเป็นประมาณนี้
ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีทั้งหมด สิบสี่ ห้อง เห็นไหมข้างล่างเนี่ย สิบสี่ ห้อง แล้วมันก็จะมี อ่า จะมี วี ซี แล้วก็ โอ ซี ซึ่ง วี ซี เนี่ยก็คือย่อมาจาก Vacant ห้องที่แขกเนี่ยเช็คเอาท์ออกไปแล้ว ส่วน โอ ซี ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหม โอ ซี เนี่ยก็คือเป็นห้อง Occupy คือยังมีแขกอยู่ เราจะต้องทำห้องที่แขกออกไปแล้วก่อน ข้างล่างเห็นไหมมันมี โอ เอ็น เอส โอ เอ็น เอส เนี่ยมันก็คือ O เนี่ยก็คือเป็น Occupy เนาะ แต่ เอ็น เอส ก็คือเขาไม่ต้องการ Service หรือว่า No Service คือเราก็ไม่ต้องทำ คือถ้าได้ห้องอย่างเงี้ยก็คือสบาย ส่วน โอ พี พี ก็คือเขายังมีป้าย private ติดอยู่ ก็อาจจะแบบไว้ทำทีหลังหรือเข้าไปเช็คทีหลังอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆเนาะ
ถ้าพูดถึงตอนที่ train ช่วงแรกๆก็จะเป็นแบบสี่ห้องเพิ่มเป็นหกเป็นแปดเป็นสิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหกหรือบางคนก็ได้แบบยี่สิบส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายแต่ก็ไม่เสมอไปรายละเอียดมันเยอะมากอะคือเล่าทั้งวันมันก็คงไม่จบเพราะฉะนั้นขอเล่าหลักๆแล้วกันเนาะ
Housekeeping Housekeeping
เมื่อเราเปิดประตูห้องเข้าไปแล้วปรากฏว่าเออมันไม่มีแขกอยู่แล้วคือแขกเช็คเอาท์ไปแล้วเราก็เริ่มปฏิบัติการทำความสะอาดเลยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยเราต้องวิ่งไปรื้อผ้าปูที่นอนออกดึงหมอนออกจากปลอกหยิบผ้าเช็ดตัวในห้องน้ำหรือที่ไหนก็ตามในห้องเนี่ยเอามาใส่ไว้ตรงกลางแล้วก็ผูกพันให้มันแบบเป็นก้อนเพราะว่ามันจะได้แบบหยิบไปที่ห้องซักผ้าเนี่ยง่ายไม่ใช่หยิบทีนี่คือแบบโอร่วงกาวเลยจ้าแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะวิ่งไปหยิบน้ำยาสำหรับการทำความสะอาดห้องน้ำอ่ะมาฉีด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 มาฉีดไว้ก่อนไม่ว่าจะเป็นแบบในอ่างล้างหน้าอ่างอาบน้ำหรือว่าห้องอ่ามันจะมีเป็นแบบบริเวณที่อ่าสำหรับ shower เนาะแล้วก็ในโถส้วมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะฉีดทุกอย่างไว้เสร็จแล้วเราก็จะหยิบน้ำยาแบบสำหรับการเช็ดกระจกเช็ดโต๊ะสำหรับทั่วไปหรืออะไรเงี้ยมาฉีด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 ขอเพิ่มเติมนิดนึงคือโรงแรมที่ไปทำเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสอง สองส่วนก็คือ West กับเป็นส่วน main ซึ่งส่วน West เนี่ยก็จะเป็นอ่าห้องขนาดเล็กลงนิดนึงทำความสะอาดไม่ยากเท่าไหร่
ห้อง occupy เขาป้ายออก
จริงปะ
ปรากฏว่า
แล้ว
พี่เข้าไปดูพี่เขาเข้าไป
อืม
ยายแก่ๆผมตึงนะ แต่บอกคือเขาไม่ได้ยินที่พี่เรียกเลยพี่เรียกห้ารอบอะ
เขาทำไมนะเขาไม่ได้ยินนะ
ขนาดพี่เปิดเข้าไปนะ
สำหรับในส่วนที่เป็น main เนี่ยคือมันเหมือนเป็นห้องที่อัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะนั้นห้องก็จะกว้างรายละเอียดก็จะเยอะจากนั้นเนี่ยพอเราฉีดน้ำยาในห้องน้ำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็อาจจะแบบเช็ดโต๊ะเช็ดขอบเตียงเช็ดโทรทัศน์เช็ดที่วางของทุกสิ่งอย่างเนี่ยอืมหลังจากนั้นพอเราเช็ดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องแบบวิ่งไปเติมของไม่ว่าจะเป็นแบบในห้องน้ำอย่างเช่นสบู่ผ้าเช็ดตัวครีมอาบน้ำน้ำยาสระผม conditioner เช็ดห้องน้ำให้แห้งเติมให้ทุกอย่างแบบ perfect คือทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเรามีเวลาแค่ ยี่สิบ นาทีในการทำความสะอาดห้องห้องหนึ่งนั่นแหละคือเหตุผลที่แบบทำไมถึงต้องวิ่งขาลากคือปูเตียงถ้าเตียงเดียวก็สองนาทีถ้าสองเตียงก็สี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเราทำความสะอาดเสร็จ inspector ก็จะมาตรวจค่ะว่าแบบ อันนี้ยังมีฝุ่นอยู่นะ อันนี้ยังไม่ได้นะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็จะรู้สึกว่าแบบอยู่ก็ให้ฉัน ยี่สิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ ยี่สิบ นาทีก็ต้องทำให้เสร็จ แล้วพอทำไม่เรียบร้อย คือเราก็จะ complain ไปเรื่อยเปื่อยในตอนนั้น เออ ซึ่งมันก็มีเรื่องค่อนข้างเยอะ สิ่งที่คิดว่าแบบมันง่ายในตอนแรกตอนที่สมัครแล้วเลือกที่จะทำ มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดไง <laughs> พูดแล้วก็น้ำตาจะไหล ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยนะคะ มันก็จะมีเรื่องที่เซอร์ไพรส์แตกต่างกันออกไป คือต้องมาลุ้นจะเอาอะไรล่ะ บางวันก็เจอแบบอ่างน้ำเป็นเมือกแบบดำๆรอบอ่างอะไรอย่างเงี้ย บางวันก็เจอแบบคือสารพัดขน ไม่ว่าจะเป็นแบบสั้นหรือแบบยาว เอาคือเดาไม่ได้เลยว่ามาจากส่วนไหนของร่างกายอะนะ <laughs> บางวันก็เจอแบบก้อนทองคำลอยตุ้มป่องตุ้มป่องอยู่ในโถส้วมอะไรอย่างเงี้ย คือจากเป็นคนที่แบบอยู่บ้านไม่ต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย พอมาเจออะไรแบบเนี้ยก็จะแบบ โอเค ก็ก็ทำอะไรไม่ได้ไง เออ ก็ทำไป แต่ถ้าวันไหนต้องไปทำชั้นที่เขาสูบบุหรี่ได้เนี่ย คือวันนั้นก็จะโคตรซวยเลย เพลีย เซ็ง แต่ที่พีคสุดก็คงไม่พ้นพวกแขกที่แบบออกแนวจิตๆหน่อยๆอ่ะ ซึ่งอันเนี้ยขอไม่พูดถึงละกัน เพราะว่าแบบถ้าจะต้องจินตนาการสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมันจะหลอนมาก เพราะฉะนั้นเรามาพูดถึงเรื่องของค่าจ้างกันดีกว่า คือสำหรับที่เนี่ยเขาจะจ้าง เก้า เหรียญต่อชั่วโมง คือ paycheck เนี่ยจะออกมาทุกๆ สอง อาทิตย์ และเดือนหนึ่งอ่ะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะได้ประมาณ เจ็ดร้อย เหรียญจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วแต่อะว่าเออเขาจะให้เราทำงานกี่วันต่อสัปดาห์ แล้วก็ อ่าให้วันละกี่ชั่วโมงหรืออะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยมันก็ไม่ตายตัว บางเดือนก็ได้น้อย บางเดือนก็ได้มากอะไรเงี้ยอ่าเรื่องที่พักกัน คือเรื่องที่พักเนี่ยที่บอกไปตอนต้นว่าแบบสวัสดิการของการทำงานที่เนี่ยค่อนข้างจะดี เพราะว่าเออเขาได้เตรียมที่พักไว้ให้เรา ก็ถือได้ว่าสะดวกสบายเลยแหละ เปรียบได้กับโรงแรมประมาณแบบสามดาวอะถ้าอยู่สองคนก็จะมีเป็น king bed ให้นอนกับเพื่อนเขาก็จะแยกหญิงหญิงชายชายหรืออะไรเงี้ยเนาะ มีอ่างอาบน้ำให้ มีโทรทัศน์ มีระเบียงส่วน service อื่นๆ จะมีแบบสระว่ายน้ำมียิมให้สำหรับใครที่แบบอยู่สี่คนก็จะเป็นห้องที่ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่ง มีอ่างขนาดใหญ่ มีเตียงแบบสามฟุตครึ่ง สี่เตียง มี living room ให้ จะมีครัวให้ ส่วน service ก็เหมือนกัน ก็คือจะมีสระว่ายน้ำแล้วก็จะมียิมให้เนาะ ค่าห้องต่อเดือนเขาก็จะคิด ซึ่งตัดจากตัว paycheck เนี่ยอยู่ที่ หกสิบห้า เหรียญต่อสัปดาห์นั่นเอง ซึ่งถือเทียบได้ว่าก็ถูกนะ เมื่อเทียบกับครั้งที่สองที่แบบเราจะต้องไปแบบสู้ชีวิตเอง หาที่พักเอง แล้วที่พักก็แพงกว่าด้วย ซึ่งอันเนี้ยเออถือว่าแบบอยู่ใน rate ที่ถูก อ่ะ พอมาถึงเรื่องกินอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่ามันจะมีห้องอาหารสำหรับพนักงาน ข้าวเช้าเราก็ไม่ต้องเสียถูกไหมกลางวันก็ไม่ต้องเสีย ถ้าตอนเย็นเราเสร็จงานเร็วเราก็อาจจะลงมากินอีกมื้อหนึ่ง ซึ่งมันก็ แทบไม่ต้องเสียเลยอะในวันที่เราทำงานเนาะแต่คือมันก็จะเสียในช่วงอย่างเช่นเป็นช่วง day off ของเรา แล้วเราอยากกินอะไร เราก็จะแบบเออเข้าเมืองไปหาอะไรกิน เราก็จะเสียในส่วนนั้น หรือว่าอาจจะแชร์ค่าอาหารกับเพื่อนแล้วมาทำอาหารกินเอง ตอนไปซื้อของที่วอลมาร์ทก็ส่วนใหญ่ค่ากินก็จะเสียนิดหน่อยไม่ไม่เยอะมากสำหรับการทำงานที่นี่เนาะถ้าไม่ได้ปาร์ตี้หนักอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยเสียเงินเยอะอะแต่ถ้าใครแบบชอบ drink หรือว่าปาร์ตี้หนักนิดนึงก็จะหมดเงินกับส่วนนั้น ข้อแนะนำถ้าทำในตำแหน่ง housekeeping เนี่ยอยากให้ทุกคนหารองเท้าที่มันค่อนข้าง safe นิดนึงอารมณ์ประมาณกันลื่นอะไรเงี้ยเพราะว่าหนึ่งเราเดินเยอะมากสองคือเราต้องทำความสะอาดห้องน้ำใช่ไหมมันมีโอกาสที่จะแบบลื่นได้ แล้วก็ในเรื่องที่สองเนี่ยอยากจะให้ทุกคน make sure ว่าตัวเองไม่ได้แพ้ควันบุหรี่รุนแรงอะไรเงี้ย คือถ้าเราแพ้แบบพอทนได้ก็ทำได้แต่ถ้าเออเราแพ้ค่อนข้างจะรุนแรงก็ไม่ควรเสี่ยง อาจจะแบบเลือกไปทำงานอย่างอื่นเด็กเสิร์ฟไหมแคชเชียร์ไหมในเรื่องของแคชเชียร์เนี่ยเดี๋ยวจะทำวิดีโอแยกขึ้นมาอีกหนึ่งวิดีโอแล้วกันเนาะว่าเออการทำแคชเชียร์เนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างหรืออะไรเงี้ยถ้ามีวิดีโออื่นประกอบก็จะเอาแนบให้แล้วกันให้เห็นให้ทุกคนเห็นภาพได้มากที่สุดเอออาจจะแบบพอช่วยน้องที่กำลังจะไปได้ก็เผื่อที่เออน้องจะได้เอาไปแบบตัดสินใจว่าเราควรจะทำงานแบบไหนหรืออะไรเหมาะกับเรามากที่สุดอะไรอย่างนี้สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบแค่นี้แล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็เจอกันอ่าคราวหน้าละกัน เดี๋ยวจะทำเรื่องแคชเชียร์มาให้เนาะมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่าง เจอกัน บ๊ายบาย